สวัสดีนะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องวานวิปปี้กันอีกแล้ว เย้ คือเราอะใกล้เปิดเทอมแล้วทุกคน เราเปิดวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะทุกคน เราก็เลยกะว่าวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องเขียนกันนี่ คือเราอะไม่ได้แกะใช้เลยทุกคนจะร่วงแล้ว คือเราไม่ได้แกะใช้เลยนะทุกคน เราก็กะว่าจะรีวิวก่อนแล้วค่อยแกะใช้ แล้วก็ในคลิปนี้นะทุกคน ทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยผ้าม่านสีน้ำเงิน ข้างหลังอะผ้าม่านอีกสีหนึ่ง คือ คือแม่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะทุกคน ถ้ามันขัดใจไงเราก็ขอโทษด้วยนะ ก็คือนั่นแหละทุกคนมันก็จะแปลกๆดี ก็คือมีผ้าม่านสองสีในห้องเดียวกัน ใช่แล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มชิ้นที่หนึ่งกัน นี่เลยเริ่มกันที่อันนี้นะทุกคน คือเราได้มาจากงานหนังสือก็จะเป็นสติกเกอร์ นี่นะ เป็นสติกเกอร์ แล้วก็เราได้กระดาษโน้ตมาด้วย นี่ก็จะเป็นลายฉลาม ก็จะเป็นลายฉลาม แล้วก็ลายปลาหมึก แล้วก็มีน้องแมว ใช่แล้ว น้องแมวใส่ห่วงยางเป็ด และอีกอันนึงก็จะเป็น feel feel แบบสวนผักนะทุกคน ก็จะมีกระต่าย แล้วก็มีผักต่างๆนานา แล้วก็อันสุดท้ายในนี้ก็คือเทป อ่า นี่นะทุกคน เทป เดี๋ยวเราจะแกะให้ทุกคนดูกัน จุ๊บ โอ้โอ้ย แกะไม่ออก นี่นะทุกคน คือถ้าทุกคนเห็นว่ามุมกล้องมันแปลกๆก็ใช่เราก็คิดว่ามันแปลก <laughs> นี่ก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะทุกคนดู มองเห็นปะ
นี่นะทุกคนลายของเทปก็จะประมาณนี้เลย
อันต่อไปนะ เราก็จะมากันรีวิวกัน เราก็จะมารีวิวกันที่สมุดเลยนะทุกคน อันนี้เราเห็นที่ บี ทู เอส ใช่ไหม แล้วคือน้องน่ารักมาก คือเป็นลายที่แบบ เรารู้สึกว่าแบบน่ารักมาก อันนี้เราตั้งใจซื้อแบบไม่มีลายมา เอ้ย ไม่มีเส้นมานะทุกคน ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่น่ารัก เอ้ย ไม่มีอะไร แต่หมายถึงว่า อ่า ตัวสมุดน่ารักมาก แล้วก็คือราคาก็คือน่ารักมาก เราชอบน้องสุดๆ แบบเห็นแล้วอยากเขียนก็เลยซื้อมา อันต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นนี่เลย ปากกาก็จะมีซาลาซ่ากับยูนิใช่ไหม อ่านว่ายูนิใช่ไหม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะทุกคน ก็คือเราอะชอบซาลาซ่ามาก เพราะว่าเขาเขียนลื่นมากๆ แล้วตอนนี้ก็คือแบบ ตอนนี้โอ้โหร่วงทุกคนร่วง โอ้ my god ร่วง อ่ะ เราเก็บมาใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนเราขอโทษ <laughs> นี่ทุกคน ก็จะเป็นปากกาเยอะๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวเราจะเขียนให้ดูนะว่าตอนนี้ก็คือแบบหุยเนี่ย น่ารักมาก น่ารักอะอุ้ยชอบอะคือเราเป็นคนที่มีความสุขกับเครื่องเขียนมากทุกคน และอันต่อไปก็จะเป็นน้องยูนิอย่างนี้ อุ้ยเปิดง่ายมากก็คือแบบแบบนึงนะ ก็คือชึบ นี่แล้วก็เปิดใช้ได้แบบเก๋ๆ เอ้ยได้อะเออน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนให้ดูนะทุกคน อืม เดี๋ยวเราขอหากระดาษก่อน เดี๋ยวเราจะใช้กระดาษแผ่นๆนะ สมมติเราไม่สมมติสิ สมมติเราเอาสีดำแป๊บนึงนะ ก็จะมีจุกๆอย่างนี้แกะ เราจะแกะออกก่อน เราจะเขียนให้ดูนะทุกคน ทุกคนคือเขียนลื่นมาก เราจะมาลองซาลาซ่าสีชมพูให้ดูนะทุกคน โอ้ สีน่ารักมาก นี่ก็จะเป็นสีแบบนี้เลย ทำไมน้องไม่โฟกัสเรา เนี่ยทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี้ น่ารักมาก โอ้ my god พอสีปากกาหน้าเขียนใช่ป่ะทุกคน มันจะทำให้เราอยากเขียนมากขึ้น ใช่แล้ว เดี๋ยวเราไปอันต่อไปกัน อันต่อไปก็ ปากกาอีกแล้วทุกคน อย่างที่บอก
นะทุกคนว่าเราชอบปากกาซาลาซ่ามาก เราก็เลยทำการ สั่งมาทีเดียวเยอะๆเลยทุกคน นี่
น่ารักอ่ะ โอ้ยสีน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นปากกาน้ำเงินบลาบลาเออเดี๋ยวก็จะเป็นอีกโทนหนึ่ง ซึ่งเราจะแกะแค่อันนี้แหละทุกคน น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองรวมกันนี้ดู ได้ปกคลิปแล้วนะ เอาดีๆป่ะ อันต่อไปนะทุกคนก็จะเป็นไอเทมที่เด็กม.ปลายมีนะทุกคน ก็คือนี่เลย คาโยล่าที่แบบว่าเอาไว้ตกแต่งใบงานก็ได้ ทำ mind map ก็ได้ หรือว่าจดสรุปก็ได้ ก็คือน่ารักหมด คือจริงๆอ่ะเรามีอันที่เป็นยี่สิบสีแล้ว แต่ว่าอันนั้นหมึกมันเริ่มหมดแล้ว เราก็เลยซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ทุกคนดูกัน คือตั้งแต่เราขึ้นม.ปลายทุกคนงานตกงานแนวๆตกแต่งอ่ะมันไม่ค่อยมีให้เราทำเลยทุกคน แต่ว่าเราก็ยังชอบซื้อเครื่องเขียนอยู่นั่นเอง เพราะอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนมันแกะไม่ออกอ่ะ อ๋อนี่ไง ถ้าคลิปนี้เราพูดมากก็นั่นแหละทุกคน ทุกคนก็ฟังเราหน่อยนะ <laughs> โอ้โอ้โอ้ทุกคนเสียงมันเสียวฟันมาก นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เอ้ย วายร่วง เกือบร่วงแล้ว โอ้ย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 ร่วงร่วงร่วง นี่ทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองเขียนให้ดูสักแท่งหนึ่งนะทุกคน คือหัวเขาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เวลาเขียนนะทุกคนก็จะให้ความรู้สึกแบบ นี่ อันนะก็ไม่โฟกัส นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือน่ารักมาก เดี๋ยวเราลองให้ดูอีกสักหนึ่งสี สีชมพูแล้วกัน เพราะว่าเราชอบสีชมพู นี่ นี่อันนี้น่ารักมาก ทุกคนดู ทุกคนต้องดูอันนี้น่ารักจริง เอ้ย น่ารักมาก สมแล้วที่เราชอบสีชมพู ดูสิ เนี่ยเห็นป่ะทุกคน มันจะมีความแท่งแบบ จับง่าย แบบอยากทำ อยากเขียน อยากทำ mind map อยากตกแต่งทุกอย่าง ก็จะเป็นแบบ อืม น่ารักมากทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันที่อันต่อไปกันนะ อันนี้ก็คือเราจะยังไม่เก็บนะทุกคน เพราะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าชั้น และเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมารีวิวโต๊ะเครื่องเขียนกันนะทุกคน คือเราจะเล่นใหญ่ทำไมเอ่ย ท่าทงท่าทางเอ่ยใดงงมาก แล้วเราก็เดินทางมาถึงอันสุดท้ายแล้ว ซึ่งอันสุดท้ายก็คือ คือ นี่เลย Highlight Stabilo เย้ เราต้องมีการเคาะ เราต้องมีการเคาะนิดหน่อย อ่า เย่ ซึ่งอันนี้เราได้ทำการแกะออกมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่เรายังไม่ได้ใช้ ซึ่ง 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 มันน่ารักไหมล่ะทุกคนดูสิ ความแท่งยาวของน้องคือแบบ โอ้ย น่ารักมาก ก็คือมันมีวิธีอะไรตรงนี้ด้วย แต่ว่าเราทำไงวะ นั่นแหละทุกคน แต่รู้แค่ว่าน่ารักมาก ดูดู อ๋อ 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 นี่ไง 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 เออ น่ารักมากเลย ทุกคน ดูความสีสันอะ เฮ้ย น่ารัก เสียงสองทำไมเนี่ย งง งงทุกวัน วันนี้งง ไม่รู้ทำอะไร งงทุกอย่าง ชีวิตนี้งงมาก โอ้ย น่ารักอะ น่ารัก จริงๆเรามีแท่งใหญ่แล้วนะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ แต่ดูทุกคนเปรียบเทียบกับอันนี้ดิ อันนี้ดูน่ารักป่ะ น่ารักเนาะ ใช่ไหม มันทำให้รู้สึกว่าอยากจะอ่านหนังสือทุกวัน วันละร้อยหน้าไปเลยจบๆ อะไรอย่างเงี้ย เก๋ๆทุกคนแบบหยิบขึ้นมา อุ้ย อยากอ่านหนังสือ ใช่ไหม มันดูเวอร์ป่ะทุกคน อู้อู้ล้ม ว่าเหมือนลิงเลยทุกคนพูดอย่างเงี้ย เราจะลองไฮไลท์ให้ดู นี่ น่ารักปะล่ะ ใช่ไหม คือทุกคนต้องจำแล้วเนี่ย คือดี คือแบบแค่มีวางประดับโต๊ะก็คือเพิ่มความ คิคุอาโนเนะให้กับโต๊ะ อุ้ยภาษาเก่าไปปะ <laughs> นั่นแหละทุกคน คือเราเป็นคนชอบเครื่องเขียนมาก ต่อให้เราจะมีแล้วเราก็จะซื้ออีก เนี่ยอย่างทุกคนอย่างแท่งเล็กเราก็มีนี่ ก็คือซื้อทุกคอลเลกชันไปเลย แต่ว่าทุกคนลองเปรียบเทียบกันนะ ลองเปรียบเทียบกับแท่งยาว เห็นป้า เห็นป้าทุกคน เห็นป้าอันนี้ก็จะมีความแบบ อุ้ยฉันอยากอ่านหนังสือแบบอ่าน แล้วก็แบบอะไรไฮไลท์ไปตามอะไรเอ่ยใด แล้วแบบอันนี้ก็จะเป็น feel แบบพกไปข้างนอกอันเล็กๆจิ๋วๆง่ายๆ เนี่ย เราอยากจะเล่าว่าอันเนี้ยแท่งเล็กนะทุกคน เราซื้อมาตั้งแต่ปหกแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังหมึกไม่หมด ก็คือซื้ออันเดียวใช้ยาวๆไปเลย แต่ว่าอันนี้มันไม่ได้ขายเป็นแท่งเดียวนะทุกคน จะขายเป็นเซตกล่องเล็กๆอะ ใช่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปไปดูตรงนี้ ใช่แล้วทุกคน ซึ่งความพิเศษของอันเล็กก็จะมีแบบเป็นลายอะไรอย่างงี้อะไร ลายแต่ละอันก็จะไม่เหมือนกัน ใช่ ตั้งแต่ปหกเลยทุกคนหมึกยังดีอยู่ ไม่เชื่อทุกคนดูนะ ปหก เนี่ยทุกคนดูนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงทุกคนดู ทุกคนดูนะ อ่ะ เลิศอ่ะ อุ้ยทุกคนมันน่ารักอะ คือ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เรา เอ้ย ไม่ใช่สิ คลิปนี้เป็นคลิปที่เรามีความสุขที่สุด เพราะว่า เพราะว่าอะไร ได้รีวิวเครื่องเขียนจ้า ใช่จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดโต๊ะเพื่อไปรีวิวโต๊ะเครื่องเขียนต่อใน อี พี หน้านะทุกคน แล้วก็หากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนละ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ดูจนจบนะ บ๊ายบาย